ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอนค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ปังมากอีกด้วยนะคะสำหรับคนที่มีงานเยอะมีงานหนักอย่าฝืนทำต่อช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยอยากให้กลับไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านจังเลย คนที่เกิดในวันเสาร์ดวงความรักของคุณปังมาก ดวงของคุณจะยิ่งปังถ้าคุณได้เดินทางไกล คุณกำลังมีโชคใกล้น้ำ ถ้ายังหาคำตอบไม่ได้ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ลองมามูกันดูไหม ให้เรื่องราวบนหน้าไพ่มาทำนายให้คุณกันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ของเทศกาลสงกรานต์ ใครที่อยากรู้ว่าสงกรานต์นี้นะคะ ดวงตัวเองจะปังเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วต้องทำอย่างไรดีเพื่อเสริมดวงให้ยิ่งรุ่งยิ่งปัง มาดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Five of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ King of Cups ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ Page of Cups ค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ดวงจะปังในเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะคะ มีดวงของผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือในทุกๆด้านเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าด้วยในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานเนี่ย มีผู้ใหญ่คอยมา support อยู่ตลอด ดวงในเรื่องของการเงินการงานจึงยิ่งปังมากๆเลยนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงค่ะ ด้วยความที่ไพ่ใบแรกนะคะ มาเป็นไพ่ Five of Swords ด้วย จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ หรือว่ามีการปรับตัวได้ดีเข้ากับสังคมได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดในวันจันทร์หลังจากสงกรานต์นี้นะคะ เรามีการปรับตัวพยายามเข้าสังคมให้มากขึ้น บอกเลยค่ะว่าดวงคุณจะยิ่งปังมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ทำอะไรดีเพื่อเสริมดวงให้ยิ่งปังนะคะ ให้ยิ่งรุ่ง สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Eight of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ King of Swords ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะที่เห็นค่ะ คือไพ่ Page of Pentacles ค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการทำดีในเรื่องเชิงของบริจาคนะคะ หรือว่าการ เอ่อ ให้สิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่กำลังโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นพิเศษ เอ่อ กำลังคิดอยู่ว่าจะโยกย้ายงานดีไหมนะคะ บอกเลยค่ะว่าย้ายงานแล้วดี ย้ายงานแล้วยิ่งรุ่งนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ที่กำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อจังเลย ทำอะไรที่ประจำประจำซ้ำๆอยู่บ่อยๆนะคะ บอกเลยค่ะว่ายิ่งทำแล้วยิ่งดีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อดทนก่อนผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ ทำอะไรยิ่งปัง ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Tower ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ Six of Cups ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ Queen of Cups ค่ะ บอกเลยค่ะว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้น อาจจะบอกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือว่าสุขภาพนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดี๋ยวมาเจาะกันเลยดีกว่า สำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสนะคะ จากผู้ใหญ่มาชักชวนอ่ะไปย้ายงานนะคะ บอกเลยค่ะว่าย้ายงานแล้วจะดีนะคะส่วนสำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยที่บอกว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภมาจากผู้ใหญ่ นะคะ เป็น เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือด้วย ซึ่งผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเขาคอยที่จะช่วยเหลือเรามาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้รับโอกาสทางการเงินดีๆสำหรับผู้ใหญ่ ช่วงนี้แนะนำว่าลุยเลยทำเลยอย่าเพิ่งปฏิเสธไปนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะอาจจะได้พบเจอนะคะ คนที่คนรักเก่ากลับมาทักทายนะคะ อาจจะมีคนรักเก่ากลับมาทักทายทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่เนี่ยความรักในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเร็วๆนี้จะมีเหตุการณ์ได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะในเรื่องของสุขภาพ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจ็บป่วยอยู่เร็วๆนี้นะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาช่วยเหลือคุณทำให้สุขภาพเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าเครียดจากการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกลัวไปนะคะ ขอ ขอให้อย่าเพิ่งกังวลนะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีแน่นอนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะว่าคนที่เกิดในวันอังคารทำอะไรดีจะยิ่งเสริมดวงให้ยิ่งรุ่งยิ่งปัง อ่าพอดีมีไพ่หลุดออกมาสองใบนะคะ เดี๋ยวแพรจะพูดก่อนเลยนะคะสำหรับไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Empress ค่ะ สำหรับไพ่ใบที่สองที่แพรเห็นนะคะ คือไพ่ Knight of Cups ค่ะ และสำหรับใบที่สามที่เห็นนะคะ คือไพ่ Eight of Cups ค่ะ ใครที่เคารพนับถือพระแม่ลักษมีนะคะ หรือว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยยิ่งได้ไหว้เนี่ยดวงอาจจะยิ่งรุ่งอาจจะยิ่งปังนะคะ แล้วก็แนะนำเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจรจาสื่อสารแบบอ่อนหวานไพเราะนะคะ น่าฟังพูดจามีเหตุมีผล ไม่ว่าจะคิดทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็บอกอีกนิดหนึ่งด้วยความที่ไพ่ Eight of Cups ขึ้นมา เร็วๆนี้เนี่ยจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ขอให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลง บอกเลยค่ะว่าไพ่ออกมาการันตีแล้วว่ายิ่งทำยิ่งดีจริงๆ เพราะฉะนั้นยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอนค่ะ คนที่เกิดวันพุธดวงจะยิ่งปังเรื่องอะไรในช่วงสงกรานต์นี้นะคะโอเคค่ะ ไพ่หลุดออกมาอีกแล้ว น่าจะอยากบอกเนาะ ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Chariot ค่ะ ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ The World ค่ะ และใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ Nine of Wands ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ด้วยความที่ไพ่ The Chariot ขึ้นมา ตามมาด้วย The World นะคะ บอกเลยค่ะว่าหากคุณได้เดินทางไกลนะคะ จะดวงปังแน่นอนค่ะ กำลังจะไปเที่ยวสงกรานต์อยู่หรือเปล่ากลับบ้านอยู่หรือเปล่าบอกเลยนะคะ ว่าถ้าได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเดินทางกลับบ้าน รวมถึงใครที่กำลังคิดจะไปต่างประเทศด้วยในเร็วๆนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ปังมากอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพหรือว่าความรัก การเดินทางจะช่วยทำให้ดวงของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำงานหนักนะ ด้วยความที่ไพ่ Nine of Wands ขึ้นมาด้วย คนที่ทำงานหนักแนะนำว่าช่วงนี้ลดภาระในเรื่องของการงานลงบ้าง แล้วก็ลองออกไปท่องเที่ยวดูนะคะ ดวงจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆ อยากให้ลองหาโอกาสหาเวลาว่างให้ตัวเองออกไปท่องเที่ยวหน่อยนะคะ ดวงจะดีมากแน่นอน สำหรับคนที่มีงานเยอะมีงานหนักอย่าฝืนทำต่อ ถ้ารู้แล้วว่าโอเคเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ อย่า อย่าพยายามคาดคั้นให้ตัวเองนั่งทำต่อ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะยิ่งล่าช้าได้ ลองลุกขึ้นไปเดินหรือว่าหาเวลาว่างออกไปท่องเที่ยวสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะ ทำให้ดวงเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันเลยค่ะว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีนะคะ ให้ดวงนะคะ ยิ่งปังยิ่งรุ่งมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Ten of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Emperor ค่ะ ดวงของคนในวันพุธช่วงนี้เนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจจะงานเยอะงานหนักจริงๆนะคะ ก็บอกนิดนึงค่ะว่าโอเคทำงานเยอะงานหนักจะดีแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็ต้องจัดสรรเวลาให้ถูกต้องด้วย แล้วจะช่วยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้จักพักผ่อนให้เป็นเวลานะคะทำงานให้เป็นเวลา ไม่แน่ว่าไอเดียความคิดที่พุ่งกระฉูดเนี่ยจะตามมาได้ด้วยนะคะ ไม่แนะนำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือว่าถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยหัวไม่แล่นเลยคิดไม่ออก แล้วเราก็พยายามที่จะนั่งอยู่กับที่เพื่อให้คิดให้ออก อยากให้ลองลุกไปขยับตัวดู หรือว่าออกไปท่องเที่ยวดูสักหนึ่งหรือ สองสาม ชั่วโมงก็ได้นะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้ไอเดียที่ดีความคิดสร้างสรรค์ที่โลดแล่นจริงๆค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสดวงช่วงสงกรานต์นี้คุณจะปังเรื่องอะไร มาดูกัน อ่า ไพ่ออกมาพอดีเนาะ เดี๋ยวแพรขออนุญาต ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Seven of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ King of Pentacles ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือ The Hierophant ค่ะ ดวงคุณอาจจะปังในเรื่องของการได้ทำงานที่หลากหลายนะคะ หรือว่ามีโอกาสทางการเงินที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยด้วยความที่เป็นไพ่ Seven of Cups เข้ามานะคะ แนะนำค่ะว่ามีโอกาสหาเงินได้เยอะขึ้นก็จริง แต่ใช้เงินเก่งด้วยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยแนะนำว่าถ้าหาเงินได้แล้วเนี่ยอยากให้เก็บหรือว่าประหยัดอดออมเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการปรับเงินเดือนที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าได้รับโบนัส หรือว่าได้รับลาภลอยอะไรบางอย่างทางการเงินเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ดวงตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์นี้เนี่ยจะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลืออยู่ ผู้ใหญ่คนนี้อาจจะดูดุบ้างนะคะ อาจจะดูเคร่งครัดหรือว่าเป๊ะมากเลย แต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่าเขาจะหวังดีกับคุณมากๆจริงๆ แนะนำเขาว่าอยากให้เชื่อผู้ใหญ่คนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกอึดอัดใจบ้างที่ได้พูดคุยกับเขานะคะ หรือว่าเวลาที่ได้รับคอมเมนต์มาก็ตาม แต่ว่าบอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจากคำแนะนำของผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยจะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ จะทำอะไรดีให้เสริมดวงให้ปังมากยิ่งขึ้นให้รุ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะคือ The Moon ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะคือไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะคือไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ ทำอะไรดีเสริมดวงนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำบุญก่อนเลย การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ โลงศพนะคะ หรือว่ามูลนิธิต่างๆ โรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้อาจจะช่วยเสริมดวงให้คุณได้ แล้วก็แนะนำค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปวัดเนาะ อยากให้เน้นถวายของเป็นคู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้อาจจะช่วย เสริมดวงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันใครที่เป็นคนลงทุนชอบลงทุนนะคะ อยากรู้ว่าโอกาสทางการเงินที่จะยิ่งปังเนี่ยจะมาอีกช่องทางได้ยังไงบ้าง ด้วยความที่ไพ่ Nine of Pentacles เข้ามานะคะ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินเข้ามาแน่นอนนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีทรัพย์สินที่ดินมรดกอยู่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะได้ไหมเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดกเข้ามาให้เราได้ชื่นใจด้วยหลังจากเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ดวงของคนเกิดในวันศุกร์นะคะ จะปังเรื่องอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ King of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Hierophant ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ King of Wands ค่ะ ดวงการงานการเงินจะปังมากแน่ๆสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณตลอดนะคะ คอยสนับสนุนอยู่ตลอดทำให้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะว่าคนที่เกิดในวันศุกร์คุณมีคนอุปถัมภ์แล้วนะคะ อยากให้เชื่อฟังผู้ใหญ่เอาไว้หน่อยจะดีแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ แนะนำค่ะว่ามีโอกาสหาเงินได้เก่งจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่มีไพ่ King of Wands เข้ามา ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องไปในเรื่องของเอ่อการตกแต่งบ้านนะคะ แฟชั่นนะคะ หรือว่าความสวยความงาม หาเงินเก่งจริงแต่ระวังเก็บเงินไม่อยู่เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้เงินมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ประหยัดอดออมกันเอาไว้หน่อย แล้วเงินจะมีเหลือเต็มกระเป๋าแน่นอนค่ะ ทำอะไรดีเสริมดวงให้ยิ่งปังมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Ten of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ Six of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ Death ค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าเป็นการทำบุญบริจาคให้กับคนยากไร้นะคะ หรือว่าทำบุญลงศพกับโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ตรงนี้จะช่วยได้ แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ตรงนี้ก็ช่วยได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ด้วยความที่มีไพ่ Ten of Cups ขึ้นมา แนะนำค่ะว่าช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยอยากให้กลับไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านจังเลยนะคะ กลับไปหาญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของเรานะคะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้ชีวิตเนี่ยยิ่งปังมากยิ่งขึ้นนะคะ กลับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หน่อย แสดงความกตัญญูบอกเลยค่ะว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ดวงคุณจะปังเรื่องอะไร สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Two of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Moon ค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์ดวงความรักของคุณปังมากมาแรงมากเลยนะคะ มาดูกันที่คนโสดก่อนเลยสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้ามาเลย หรือว่าเอ่อเจอความรักที่รู้สึกว่าทำให้ผิดหวัง หรือว่ารู้สึกว่าอืมไม่มีน่าจะดีกว่า แต่บอกเลยค่ะว่าเร็วๆนี้นะคะจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่ตรงสเปคเลยนะคะ คนที่จะมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณเคยคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่ารู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมา จะไม่เจออีกแล้ว คนคนนี้จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักนั้นมีสีสันมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็ความรักนั้นทำให้ใจเราฟูได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดบอกเลยค่ะว่าจะได้เจอความรักที่หวานชื่นนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันเลย ความรักจะมีโอกาสมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาทำให้กลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม คอยดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่กันและกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อยากแนะนำนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีคู่ก็ลองไปเติมความหวานกันหน่อย ทำกิจกรรมร่วมกันใหม่ๆกันหน่อย บอกเลยค่ะว่าความรักของคุณจะหวานชื่นแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะทำอะไรดีให้ดวงยิ่งปังยิ่งรุ่งนะคะไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะคือไพ่ The Tower ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะคือไพ่ The Star ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะคือไพ่ Page of Cups ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะทำอะไรดีให้ยิ่งปังยิ่งรุ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำบุญบริจาคค่ะ อยากให้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับค่าไฟนะคะ แล้วก็รวมถึงการทำบุญกรวดน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะช่วยทำให้ชีวิตที่รู้สึกว่าเอ๊ะติดติดขัดขัดนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องให้ต้องจัดการอยู่ตลอด ตรงนี้อาจจะช่วยให้คลี่คลายได้นะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าด้วยความที่มีไพ่ Page of Cups เข้ามานะคะ แปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจรจาอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ มีเหตุมีผลพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พยายามปรับตัวหรือว่าเข้าสังคมให้เก่งนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าตรงนี้เนี่ยจะนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะได้พบเจอคู่จากการพูดคุยที่มีเสน่ห์ของเรานะคะ หรือว่าในเรื่องของการงานพูดจาอ่อนหวานก็อาจจะช่วยให้เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเจรจาที่เป็นเอกจะนำพามาซึ่งเงินทองมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพูดจาอ่อนหวานมีเหตุมีผล แล้วตรงนี้จะทำให้ดวงคุณปังมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่คนเกิดในวันอาทิตย์กันต่อเลยค่ะ ดวงของคุณจะปังเรื่องอะไรในช่วงนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Chariot ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ Page of Wands ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายที่เห็นนะคะ คือไพ่ Six of Swords ค่ะ พูดก่อนเลยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดวงของคุณจะยิ่งปังถ้าคุณได้เดินทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางออกไปท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ รวมถึงใครที่กำลังจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะไปท่องเที่ยวใกล้น้ำดีไหม คุณกำลังมีโชคใกล้น้ำนะคะ คอหวยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะจะซื้อเลขอะไรดีบอกเลยค่ะว่าซื้อตัวเลขที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทาง หรือคุณกำลังไปสถานที่ที่ใกล้น้ำอะไรอยู่ ซื้อเลขเหล่านี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานสำหรับใครที่ลังเลใจอยู่หรือเปล่านะคะ ว่าเอ๊ะจะอยู่ที่เดิมดี หรือว่าจะไปที่ใหม่ดีบอกเลยค่ะว่าด้วยความที่ไพ่ทั้งสามใบเนี่ยออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าไปแล้วจะดีจริงๆนะคะ ทำอะไรดีเพื่อเสริมดวงให้ยิ่งรุ่งยิ่งปังนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกที่เห็นนะคะ คือไพ่ Five of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เห็นนะคะ คือไพ่ The Fool ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คือไพ่ Two of Pentacles ค่ะ การคิด ในแง่บวก พลังงานบวกๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมานะคะ หรือว่ากำลังทะเลาะกับเพื่อน กำลังทะเลาะกับใครอยู่ บอกเลยค่ะว่าไพ่ออกมาแนะนำว่าให้มองโลกในแง่บวกอย่างเดียว คิดในเชิงบวก แก้ปัญหาในเชิงบวก ตรงนี้จะทำให้สถานการณ์ในเรื่องของการงาน การเงินหรือว่าความรักดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนใครที่คิดจะโยกย้ายงาน The Fool ออกมาอีกแล้วนะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมาย้ายงานแล้วดีจริงๆนะคะ คุณอาจจะลังเลใจว่า เอ๊ะ ไปแล้วจะดีไหม เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำงานตรงสายด้วย หรือว่าบางคนก็ตรงสาย แต่ว่ากำลังอยู่ในช่วงลังเลใจอยู่ว่าไปแล้วจะดีจริงๆหรือเปล่า บอกเลยค่ะว่าไพ่ออกมายืนยันแล้วว่าไปแล้วจะดีจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ไพ่ Two of Pentacles เข้ามานะคะ บอกเลยค่ะว่าสำหรับคอหวยเนี่ยมีโชคใกล้น้ำจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ใกล้น้ำนะคะ หรือว่าการเดินทางที่ที่ใกล้น้ำที่คุณกำลังจะไปเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอาจจะมีข่าวดีได้รับโชคลาภเข้ามานะคะ ส่วนใครที่กำลังกังวลใจอยู่นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าการเงินตึงตัวจังเลยนะคะ การได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวในที่ที่ใกล้น้ำเนี่ยอาจจะช่วยให้ทิศทางการเงินของคุณเนี่ยตึงตัวน้อยลงหรือว่าคลี่คลายมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นดวงของคนทั้ง เจ็ด วันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แพรหวังว่าคำแนะนำตามหน้าไพ่นี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนนำไปประยุกต์ปรับใช้กันได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ สงสัยเรื่องอะไรเพิ่มเติมฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมติดตามมูดูมั้ยทาง PPTV บันเทิงกันด้วยนะคะ ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงค่ะ